เรียกได้ว่าเป็นศึกที่ทำเอาหลายคนนะคะก็ติดตามกันข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวค่ะ กับกรณีของเบียร์เดอะวอยซ์แล้วก็แอนนี่นะคะหลังมีข่าวว่าเบียร์เดอะวอยซ์ค่ะไปนัวแฟนคนอื่น ซึ่งทางเบียร์นะคะที่ออกมาพูดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ แต่แอนนี่นะคะก็งัดแชทโต้คืนเบียร์อย่างเผ็ดร้อน จนเบียร์นะคะที่ออกมาอัดคลิปโต้คืนแอนนี่เกิดการฟาดงวงฟาดงาใส่กันแบบไม่ยั้งค่ะคุณผู้ชม
คนจากที่ตอนเนี้ยทุกคนอะ เห็นดราม่าเนาะเห็นแชทเห็นอะไรหลายหลายอย่างทีเนี้ยเบียร์สงสัยอยู่อย่างนะ เรื่องอะ มันมีแค่3คน ทุกคนรู้อะไรเกิดขึ้น แล้วก็ เบียร์สงสัยว่าทำไมพี่แอนถึงเอาแชทไปโพสต์แต่ปิดชื่อคนอื่น แต่เปิดชื่อตัวเองอ่ะอันนี้แล้วนะ1ปิดชื่อคนอื่นเปิดชื่อตัวเอง แล้วมีอะไรทำไมสุดท้ายแล้วอ่ะไม่โทรมาคุยกัน อ่ะแล้วนะเบียร์รู้สึกว่าทุกคนก็ด่าด่าด่าแต่เบียร์ไม่แฟร์เลย ไม่แฟร์ เบียร์จะโทรหาเขา ให้ทุกคนเห็นไปเลย เดี๋ยวเรามาเคลียร์กัน แล้วเบียร์โทรไปหลายรอบแล้ว เขาไม่รับสาย เขารู้อยู่แก่ใจว่า เหตุการณ์จริงอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างในข่าวหรือเพจไหนโพสต์ เบียร์ถามหน่อยว่าเขาไม่คิดจะออกมา แก้มันบ้างเลยหรอ เขาเอาแต่สิ่งที่เขาอยากให้ทุกคนรู้สึกอ่ะ เขาอยากจะปะทุมันสิ่งที่ทุกคน คิดว่า มันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เขารู้อยู่แก่ใจนะ ว่ามันคืออะไรเขาไม่พูดเขาไม่ออกมาแก้ แต่ไม่ออกมาแก้ไม่พอแต่เอาแชท ที่ตัวเองอยากให้คนอื่นเห็นน่ะ ไปโพสต์ปิดชื่อคนอื่นเปิดชื่อตัวเอง อันนี้เบียร์สงสัย เบียร์มีคำถามอยากทราบ ไม่รับเนี่ยแชทมันอะแชทมันมีจริงๆนะคือ เบียร์ถามหน่อยว่า ทำไมถึงต้องทำให้คนอื่นอะเขาเข้าใจแบบนั้น ทำไมถึงต้องทำให้คนอื่นเขาเข้าใจแบบในข่าว ทำไมถึงไม่ออกมาแก้อะไร ไหนพี่มาพูดความจริงเรามาพูดความจริงกันนะ ถ้าอยากให้แรงก็จะแรงก็จะแรงให้สุดได้ ในข่าวเนี่ยมันแรงมากนะทุกคน มันไม่ธรรมดานะ เรามาคุยกัน
ซึ่งต่อมานะคะแอนนี่ค่ะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์คลิปดังกล่าวนะคะว่าเบียร์พี่ประชุมงานอยู่นะคะ ซึ่งเบียร์ค่ะก็ได้ถามกลับว่าสะดวกคุยกี่โมงเบียร์จะได้โทรไป พร้อมจี้ถามพี่กลัวอะไร เรื่องราวนะคะดูจะบานปลายจนหลายคนเนี่ยถามหาผู้ชายที่เป็นต้นเหตุว่าหายไปไหนทำไมปล่อยให้ผู้หญิงเนี่ยฟาดฟันกันเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะแอนนี่นะคะก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความไล่เลียงเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะว่าตนเองเนี่ยขอไปนอนก่อนเพราะต้องตื่นแต่เช้าไปทำงาน แต่ตี 4เนี่ยเบียร์ก็ยังไม่กลับนะคะก็เลยเดินออกมาดูนะคะแล้วก็เห็นแฟนของตนเองเนี่ยได้โน้มตัวลงไปหาเบียร์จึงได้เรียกมาเคลียร์2คนนะคะบอกให้เบียร์เนี่ยกลับไปก่อนก็ไม่ยอมกลับ ส่วนเรื่องกล้องวงจรปิดเนี่ยเจ้าตัวก็อ้างว่าไม่มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูล และมั่นใจว่าภาพในกล้องนะคะก็คงไม่ผิดไปจากสิ่งที่พูดค่ะโดยแอนนี่นะคะได้เผยว่าแอนนี่เนี่ยรู้จักกับเบียร์ผ่านเพื่อนกลุ่มเดียวกัน และหนึ่งในนั้นมีผู้จัดการส่วนตัวของเบียร์รวมอยู่ด้วย ในวันเกิดเรื่องนะคะแอนนี่และก็ปอฝ่ายชายค่ะไม่ได้ห่างกันนะคะความสัมพันธ์ไม่ได้ชะงัก แต่ระหว่างทางก็มีปัญหากันเรื่อยๆแต่ไม่มีการเลิกลากัน เบียร์ได้เดินทางมาที่คอนโดของแอนนี่ครั้งแรกในเดือนตุลาคมค่ะเพื่อจัดงานวันเกิดของตัวเองและก็งานวันเกิดของแอนนี่ที่เกิดใกล้ๆกัน ซึ่งทางแอนนี่นะคะก็ไม่ทราบถึงความสัมพันธ์ระหว่างเบียร์และก็ปอว่าเป็นอะไร มีความรู้สึกดีๆให้กันไหมเพราะว่าแอนนี่เนี่ยไว้ใจและไม่คิดอะไรการเจอกันแต่ละครั้งนะคะจะเป็นการรวมตัวกันของเพื่อนกลุ่มใหญ่กลุ่มเดิม ยกเว้นงานปาร์ตี้คริสต์มาส 2516 ที่ผ่านมา ในงานวันปาร์ตี้คริสต์มาสนะคะแอนนี่ก็รู้ว่าใครมาบ้าง และเบียร์ก็เอาสัตว์เลี้ยงมา แอนนี่ก็เล่นกับสัตว์เลี้ยงของเบียร์ซึ่งในวันนั้นแอนนี่ขอตัวไปนอนก่อน เพราะต้องทำงานเช้า แต่แอนนี่นะคะนอนหลับไม่สนิทค่ะ เพราะได้ยินเสียงเพื่อนๆทยอยกลับ และได้ยินเสียงสัตว์เลี้ยงของเบียร์ในช่วงเวลาประมาณ 4:58 นาทีภาพที่แอนนี่เห็นคือเบียร์นั่งอยู่เก้าอี้ฝั่งซ้ายริมระเบียงห้องปอ ยืนอยู่ในลักษณะโน้มตัวเข้ามาหาเบียร์และแอนนี่มั่นใจว่าภาพที่เห็นไม่ใช่ลักษณะของคนที่นั่งคุยกันปกติแอนนี่เรียกปอเนี่ยไปคุยในห้องนอน และขอให้เบียร์กลับบ้านไปก่อน แต่เบียร์ไม่ยอมกลับ ซึ่งเมื่อแอนนี่ไปคุยกับปอ ทางปอก็บอกว่าหมดรักแอนนี่นานแล้ว แต่ที่ยังไม่ยอมเลิกเพราะว่าไม่อยากให้คริสต์มาสปีนี้เป็นปีที่โหดร้ายกับแอนนี่ แอนนี่จึงบอกให้ปอเนี่ยไปนอนก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาคุยกัน เพราะว่าปอเนี่ยดื่มไปค่อนข้างเยอะ อยากคุยกันตอนที่มีสติ และทางเบียร์ได้คุยกับแอนนี่เพื่อขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ แอนนี่เนี่ยไม่ได้หัวร้อนนะคะและทำให้เป็นข่าวแอนนี่ได้แชทคุยกับเบียร์และขอบคุณเบียร์และเบียร์ก็ขอโทษสิ่งที่เกิดขึ้น โดยที่แอนนี่เนี่ยตั้งใจจะปรับปรุงความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น และขอร้องให้เบียร์และปอช่วยเว้นระยะความสัมพันธ์ออกไปเพื่อแอนนี่และในการโทรคุยกันแอนนี่บอกเองว่าสัญญาจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร แต่ถ้ามีใครถามว่าแอนนี่กับปอเลิกกันแอนนี่ก็จะบอกความจริงข่าวที่เกิดขึ้นแอนนี่ไม่ทราบว่าหลุดจากใครบางส่วนก็รุนแรงไปเหมือนกันตอนที่เบียร์ออกมาปฏิเสธคนที่โจมตีกับแอนนี่แอนนี่จึงต้องปล่อยแชทออกมาเพื่อปกป้องตัวเองเพราะมีคนบอกว่าแอนนี่กุเรื่องโกหกส่วนเรื่องภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นไม่ได้อยู่ที่แอนนี่แอนนี่ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงภาพเหล่านั้นและมั่นใจว่าถ้ามีการโพสต์ภาพจากกล้องคงไม่ผิดจากที่แอนนี่พิมพ์ไว้ อย่างไรก็ตามนะคะบนโลกออนไลน์ค่ะได้มีการซูมแชทที่ถูกตัดออกของแอนนี่และก็เบียร์โดยที่เบียร์นะคะได้ออกมาขอโทษแอนนี่เบียร์ก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเกิดไปแบบนั้นและทางปอก็คงเหงาจริงๆแอนนี่ก็ยอมรับว่าตนทำงานตลอดเวลาค่ะแต่ปอก็ยังดูแลแอนนี่ได้ดีมากๆซึ่งทางแอนนี่นะคะก็บอกว่าแอนนี่ก็เคยบอกปอว่าเบียร์เองก็รู้ว่าแอนนี่เนี่ยรักปอถ้าเป็นคนอื่นแอนนี่คงไม่ทนทางแอนนี่ก็ผิดและอยากทำให้ความสัมพันธ์กับปอเนี่ยดีขึ้นทางเบียร์ก็บอกว่าจากนี้จะหายไปแอนนี่ก็บอกว่าขอให้เบียร์เว้นระยะห่างก่อนรอให้ทุกอย่างมันโอเคและแอนนี่จะไม่บอกเรื่องนี้กับผู้จัดการส่วนตัวของเบียร์จากนั้นเบียร์ก็ขอโทษแอนนี่อีกซ้ำๆแอนนี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรแต่เมื่อคืนแอนนี่ไม่ได้นอนเลยและปลอบใจเบียร์ว่าไม่ต้องเครียดนอกจากนี้นะคะยังมีแชทอีกอันค่ะที่แอนนี่เนี่ยทักไปหาเบียร์เมื่อวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมาแอนนี่ขอร้องเบียร์ว่าขอให้เบียร์ไม่ต้องไปดูหนังกับปอทำเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมและเบียร์ก็รับปากว่าทำได้ในขณะเดียวกันนะคะทางฝ่ายปอค่ะก็ออกมาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะว่าเรื่องมันชักจะบานปลายไปกันใหญ่และตนต้องออกมาทำอะไรสักอย่างโดยจะพูดเลยว่าวันนี้ปอและเบียร์ไม่มีอะไรกันเกินเลยแน่นอน แต่เหมือนว่าโพสต์ของฝ่ายชายนะคะจะไม่ช่วยให้ดราม่าเนี่ยสงบลงค่ะเพราะว่าคู่กรณีที่ชื่อแอนนี่นะคะได้โพสต์รูปกล้องวงจรปิดนะคะตอบกลับทันควันแบบแสบๆคันๆเหมือนเป็นการตอบโต้ให้รู้ว่าศึกนี้อีกยาวไกลค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้นะคะทางด้านสาวเบียร์เดอะวอยซ์จะออกมาชี้แจงอีกครั้งหรือไม่ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปบอกเลยว่าไม่น่าจะจบง่ายๆแล้วล่ะค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ